สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักสิบล่าง จับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่างแบบเก้าชุดตรง ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้นะมาดูสิบล่างนะคะ กับหน่วยล่างนะคะ แบบเก้าชุดตรงเลยนะคะ เผื่อใครชอบแนวทาง แบบนี้นะคะ ก็เลือกง่ายนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเก้าตัวนะคะ คือเก้าคู่นะคะ เก้าชุดนั่นแหละ ค่ะ จะเป็นของวันที่ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด นะคะ หลักสิบล่างนะคะ กับหลักหน่วยล่างนะคะ อันนี้แบบเก้าชุดตรงนะ อันนี้ก็คือ น้อยคู่สุดแล้วนะคะ เก้าชุด ในแนวทางของหลักสิบนะคะ หลักสิบล่าง ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ได้เห็นชัดเจน เดี๋ยวค่อยลดหน้าจอนะ แล้วก็แคปที่หลังนะคะ อาจารย์นำมาสูตรมาจากเล่มที่ แปดสิบเก้า นะคะ แล้วส่วนหลักหน่วยก็มาจาก บี เก้า นะคะ บี เก้า แล้วก็ แปดสิบเก้า งวดที่ออก หนึ่งเจ็ด เลยเนาะ หลักสิบนะคะ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง แล้วก็ห้า อันนี้เกิดจากการบวกนะคะ หนึ่ง แล้วเอาบวกกับหนึ่งนะ แล้วก็สองบวกสาม แบบนี้นะคะ ระยะสั้นๆนะคะท่านผู้ชม ระยะหวังผลเลยเนาะ คู่นี้นะคะ ส่วนหลักหน่วย หลักหน่วยก็ ตรงที่ออก หนึ่งเจ็ด ตามจริงสูตรมันยาวกว่านี้นิดหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมอาจารย์ตัดมาให้นะคะ ที่ แปดงวดพอนะคะ หนึ่งเจ็ดเนาะ หกเจ็ดแปด อันนี้แบบนับเรียงตัว หก เจ็ด แปด อ่ะ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปด ผลออกมาที่ หนึ่งเจ็ด หลักสิบมีเลขหนึ่ง หลักหน่วยมีเลขเจ็ด งวดแรกนะคะ งวดที่หนึ่ง ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่สอง งวดที่สองเราก็มาดูหลักสิบ งวดที่ออกหกศูนย์ ได้ห้าหกเก้า ห้า บวกหนึ่งเป็นหกบวกสามเป็นเก้า ส่วนหลักหน่วย เก้าศูนย์หนึ่ง เก้า ศูนย์หนึ่งนะ แล้วก็ออกมาที่หกศูนย์ มาดูหลักสิบเลขหก หลักหน่วยเลขศูนย์นะคะ จับไขว้กันมันจะได้ทั้งหมดเก้าชุดนะเป็นเก้าชุดตรงๆเลยนะคะแบบนี้ ต่อไปงวดที่สาม ตรงที่ออกหกศูนย์ จะดูหลักสิบก่อน อ้าวอันนี้ออกสี่สองเนาะสี่สอง สี่สองนะ สี่ห้าแปดตัวแรกเลยสี่ ห้า สี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกสามเป็นแปด แล้วก็เข้าที่เลขสี่ออกสี่สองนะ หลักหน่วยตรงที่ออกสี่สองก็นับเรียงตัวเหมือนกันหนึ่งสองสาม นะคะ ออกสี่สองเลขสองนี่เห็นไหมเก้าชุดตรงนะคะสามงวด สูตรก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะเอามาบวกกันก็เดินแบบนี้เลยต่อไปงวดที่สี่ งวดที่สี่เนาะ หลังจากที่เราวางโค้งสุดท้ายไปแล้วนะคะอาจารย์ก็วางเกล็ดย่อยเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยให้นะคะ งวดที่ออกสามหนึ่งหลักสิบได้สามสี่เจ็ด สามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกสามเป็นเจ็ดอ่ะออกที่สามหนึ่ง ได้เลขสาม ส่วนหลักหน่วย หนึ่งได้ล็อกเดียวกันค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ออกมาที่สามหนึ่ง เกือบวงผิดไปเนาะจะไปเอาหลักสิบซะแล้วนะคะสามหนึ่ง หลักสิบสามหลักหน่วยหนึ่ง บางครั้งมันมีทั้งสิบทั้งหน่วยอยู่นะ ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่ห้า งวดที่ห้า ดูหลักสิบก่อน แปดเก้าสอง แปด เก้า สองนี่ ช่วงนี้มันเดินดูดีที่ สามตัวข้างหน้านี่นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ตรงแปดเก้า ก็เจ็ดแปดเก้าเลยเจ็ด แปดเก้า นี่ค่ะ ออกมาที่แปดเก้า สองตัวนี้นะ แปดกับเก้า แปดกับเก้า แปด เก้าเห็นไหม อันนี้ก็มีทั้งแปดทั้งเก้าอันนี้ก็แปดเก้า นานๆจะเจอเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะดูเฉพาะปักหลักไปก็แล้วกันมันจะง่ายเข้านะคะง่ายขึ้น จากแปดเก้าก็เหยียบขึ้นไปนะคะ เมื่อที่ออกสองหนึ่งหลักสิบ สองสามหกเนาะสองสามหก อยู่คนละเล่มกันนะ สองสามหก หลักหน่วย เก้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยยังเข้าอยู่นะคะคู่เนี้ย สอง หนึ่ง โอเคสองหนึ่งถูกต้อง ก่อนที่อาจารย์จะคำนวณสูตรลงนะคะหรือว่าคำเอ่อคัดเลือกสูตรมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน อาจารย์เข้าไปอ่านในคอมเมนต์เห็น เอฟ ซี นะคะท่าน สองสามท่านนะนะแต่ว่าดูแล้วจะน่าจะเป็นสุภาพสตรีนะ ขอเขาเรียกอะไรคะเด่นล่างระยะยาวเดี๋ยวอาจารย์จะคัดเลือกให้นะประมาณสักสี่ห้าสูตรแล้วกันมีชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวก็จะจดชื่อให้อย่างเช่นเลขติดล่างเด่นล่างระยะยาวก็มีหลายสูตรอยู่นะคะที่ที่มันเดินงวดงวดนี้เลยนะงวดที่ออกสี่หกนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์วางให้ใครอยากชมบ้างนะคะก็กดติดตามนะคนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเลยนะคะแล้วก็ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วยนะคะเดี๋ยวจะดูซิว่ามีการช่วยชมโฆษณาหรือไม่นะคะ สองหนึ่งเนาะสองหนึ่งสองหนึ่งนะโอเคนะ สูตรนี้ก็เดินดีของตรงนี้เนาะ ตามจริงนะ มันก็ไม่แน่เสมอไปนะท่านผู้ชมก็ลองดูก่อน อาจารย์ข้อตัดมาให้แค่แปดงวดเนาะระยะสั้นๆนะคะไม่ต้องยาวมากแต่ว่าถ้าสั้นเกินไปก็ไม่แน่ใจว่าทางเลขอะไรยังไงด้วยนะเราต้องดูหลายอย่างนะคะท่านผู้ชมงวดที่ออกสองหนึ่ง ต่อมาก็งวดที่ออกสี่หก หลักสิบก็ ศูนย์ หนึ่ง สี่นะศูนย์หนึ่งสี่นะอยู่ในสามตัวนี้ เข้ามาที่เลขสี่ ตัวข้างหลังนี้ก็ นานๆนะคะจะมาสักครั้งหนึ่งนะคะ เลขสี่เลยนี่ได้ไปแล้ว อันนี้มาดูหลักหน่วย ได้หกเจ็ดแปดนะคะหกเจ็ดแปด นี่แหละ ออกมาที่สี่หกอยู่ใกล้ๆกันนี่เลยนะ สี่หกนี่ค่ะ อันนี้มาดูงวดที่เราจะใช้นะก็จะเป็นงวดที่แปด งวดที่แปดเดี๋ยวอาจารย์เหยียบนิดนึงประมาณนี้ หลักสิบนะคะหกเจ็ด หกเจ็ดศูนย์นะคะท่านผู้ชมหกตัวแรกเลยบวกมันที่ได้หกแล้วก็ตามด้วยได้เจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบนะคะท่านผู้ชมศูนย์นะคะหกเจ็ดศูนย์ แล้วสำหรับหลักหน่วยก็ หกเจ็ดแปดนะคะได้ล็อกเดียวกันหก เจ็ดแปดนี่ค่ะ ใช่แล้ว นี่ตามนี้เลยเนาะ ช่องที่นำตัวเลขมาฝากให้ เอฟ ซี นี่ก็ Me De Channel นะคะ แล้วก็ อาจารย์จะลองจับให้ดูนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดเก้าชุด หก หก หกนะ อ่าหกหก หกเจ็ด อันนั้นอันนี้ปีปีเก่าเนาะหกหกหกเจ็ดเป็นปีใหม่แล้วก็หกแปดนะ หกใครไม่ชอบก็เป็นเลขเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปดฮะแบบนี้เลยมันจะมีทั้งหมดเก้าชุด อ่าถ้ามามาตรงนะคะ ถ้ามาตัวกลับก็ถือว่าสูตร สูตรหลุดนะแต่ยังมีโชคอยู่บ้างอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้ เบนขึ้นไว้หน่อย แล้วเรามาดูว่า ใครชอบตัวไหนนะคะ อาจารย์จะไม่ใช้แต้มนะเรียนเรียนถึงตรงนี้แล้วนะคะ ไม่มีต้องแต้มแล้วเนาะเราต้อง เขาเรียกว่าคัดไปเลยเลือกไปเลยนะคะ เลือกไปสักหนึ่งชุด สังเกตสูตรนี้ก็ไม่มีเลขเก้านะคะท่านผู้ชมในแนวทางของหลักสิบที่เป็นเก้ากับสี่ อาจารย์ก็ทำให้ดูแล้วนะตัวมายากของปีหกเจ็ดนะก็จะเป็นแนวทางของเลขเก้านะ นี่ค่ะตัวเลขก็จะมีทั้งหมดเก้าชุดนี้ ถ้าเราดูนะ น่าจะติดเลขคู่ใช่ไหม อย่างอย่างเจ็ดเจ็ดเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ก็ไม่น่ามาเนาะขี้ขี้นะคะ หกหก หกแปดเจ็ดแปดหกเจ็ดศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เจ็ดอ้าวมีตัวเดียวเนาะที่เราจะต้องตัดตัดออกไปจากหกแล้วก็คัดแบบนี้ก่อน แล้วก็ ตัว ตัวที่เป็นเลขคงที่ใช่ไหม ถ้ามันเดินต่อ คงที่ แป๊บนึงนะ คงที่เหลืออยู่ สิบหก สิงหา สิบหก หนึ่งสี่ หกแปดเก้า ลองคัดดูนะหนึ่ง อยู่ดีๆมี อะไรมากัดหนึ่งสี่ หนึ่งสี่หก แปดเก้ามันจะมีตัวเลขทั้งหมดห้าตัวนี้นะคะหนึ่งสี่หกแปดเก้า หนึ่งสี่หกแปดเก้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้า หกหกอ่ะมีอยู่นะหกเจ็ดมีอยู่หกแปดไม่อยู่ หกเจ็ดมีอยู่เจ็ดแปดไม่อยู่ศูนย์หกมีอยู่อ้าวศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชม ตัวที่สองอ่ะ ลองดูเนาะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดอ่ะ ค่อยๆลดไปนะคะ ลดไปถึงสองตัวแล้ว แล้วหลักสิบนะงวดนี้ เรา ไม่มีนะ เลขศูนย์เนาะเลขศูนย์ เลขศูนย์เลขสี่อ่ะเลขศูนย์ตัดออกไป ศูนย์สี่สองจำได้เนาะศูนย์สี่สอง นี่ค่ะหายไปละ หายไปสี่ชุดละ แล้วก็ ถ้าติดเลขวิ่งนะคะตัวเดียวก็จะเป็น เลขเจ็ดมันอันนี้ยังมีตัวกลับเลยค่ะท่านผู้ชมหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดหก อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็น ตัวนี้มากกว่าเนาะหลักสิบเราได้เลขหก เลขเก้า เลขห้าใช่ไหม เราก็ตัดทิ้งไปหมดแล้วก็จะเหลือเลขหกตัวนี้ นี่ค่ะก็จะได้ตัวนี้เลย นี่ตัดไปให้แล้วแล้วแล้วแต่ท่านผู้ชมนะหก แล้วก็เจ็ด ส่วนหกแปด หกแปดอันนี้มีหกอยู่ หกหกกับแปดเป็นสิบสี่ แต้มไม่ได้นะท่านผู้ชมอันนี้ แต้มแต้มสี่ไม่ไม่มีในสูตรแต้มระยะยาวยี่สิบสองงวดรวดนะ นี่ไม่ได้เนาะเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่เป็นสิบห้าเจ็ดแปดนะท่านผู้ชมเจ็ดแปด หลักหน่วยเราก็ได้ที่เลขเจ็ดอยู่แล้วนะมันจะได้คู่นี้นะ แต่อาจารย์จะดูเพิ่มเติมให้นะ เดี๋ยวก่อน หก หกเจ็ดหก อ้าว ตัว ตัวนี้เป็นเป็นตัวกลับให้นะ ใครจะกลับก็ได้นะคะท่านผู้ชมสำรองไว้เนาะหกเจ็ดเจ็ดหกนะ แล้วก็เจ็ดแปด หลักหน่วยตัวเดียวเนาะที่เป็นเลขแปดก็มีนะที่อาจารย์สอนไปเนาะเจ็ดแปด เจ็ดสองสี่เป็นสิบห้าตัวนี้ใครจะ ใครจะจัดเผื่อเหลือเผื่อขาดด้วยก็ได้นะเพราะว่างวดนี้เราได้แค่หกเจ็ดชุดเดียว หกหก ก็ไม่น่าใช่นะหกแปด หกแปดเป็นสิบสี่เนาะแต้มก็ไม่ได้เนาะก็เนี่ยแหละค่ะเด่นที่หกเจ็ดนะ ตัวนี้เลยหกเจ็ด ส่วนสำรองก็ เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดแปดนะใครจะสำรองงวดนี้อาจารย์ก็เนี่ยแหละหกเจ็ดเลยเนาะ มันเข้า มีแนวทางที่เราชอบอยู่นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรนี้ ก็คือคู่นี้คู่เดียวนะถ้าหลักสิบก็เลขหก หลักหน่วยก็ เลขเจ็ด แบบนี้เลยนะ เพราะปกติมันก็จะเดินดูเดินดีที่แถวหน้าพอมันหายไปงวดหนึ่งนะคะเนี่ยแบบเนี้ยหนึ่งไม่มางวดหนึ่งแล้วก็มานะคะ มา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 แล้วงวดนี้ไม่มา งวดนี้อาจจะมานะคะแบบนี้ วิธีการเนาะแล้ว ก็หกเจ็ดนี่แหละนะ มาหรือไม่นะท่านผู้ชม ติด หก มันจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งเป็นสูตรเด่นล่างอ่ะชอบมาที่สองตัวอาจารย์ชอบนะสูตรนั้นนะ เข้าสองตัวบ่อย อันนี้จะเป็นแนวทางของเก้าชุด อ่ะแบบนี้แหละมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้อง สู้ไปที่ หกเจ็ดเนาะขอให้เดินนะคะหกหกเจ็ด หรือใครจะพิจารณาแบบไหนมีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชม ก็เอาพอประมาณนะอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะเพราะมันไม่มีใครทราบว่าเลขจะออกอะไรนะก็เป็นการการคาดการคาดคะเนคาดเดา เดานะคะแต่ก็ไม่เดาไม่ได้เดาซะทีเดียวก็มีตัวสูตรกำหนดให้ด้วยนะคะประมาณนี้เนาะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ